เห็นใจเขมรได้ยังไงมาบอกว่า อินฟลูเอนเซอร์ไทยในกันจอมพลังเอาหนังไปฉายเนี่ย เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนเอ๊ะไปเข้าข้างเขมรได้ยังไงวะ คุณไปเห็นใจเขมรได้ยังไง คุณเป็นสวกินเงินเดือนประเทศไทยนะ ผมเคยออกมาเรียกร้องท่านแล้ว ตั้งแต่เขมรมันเอา BM 21 ใส่เซเว่นอีเลฟเว่นที่ปั๊มน้ำมันจนมีเด็กมีผู้หญิงเสียชีวิตทำไมไม่ออกมาเรียกร้อง นั่งเงียบทำไมกัน ท่านทำไมไม่เรียกร้องว่าทำไมเขมรใช้วิธีการเอาเด็กคนแก่และผู้หญิงและพระมา คุณเป็นคนไทยหรือเปล่า โอ้ยเป็นโลกสวยเกิน คุณอย่าออกมาพูดอย่างนี้อีกเลยนะ มีอะไรเนี่ยให้คิดถึงแผ่นดินไทยที่คุณได้อยู่อาศัยหน่อยเถอะ มึงอย่ามาสิทธิ์กับกูเลยมึงไปเถอะ ทางใครทางมัน กูก็อยู่ของกูอย่างประเทศไทยที่นี่แผ่นดินไทยกูจะฉายหนังให้คนไทยดูคุณเรียกร้องให้เจ้า